คืออยากถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างน้องเฟิร์สกับดาราช่องหลากหลายสีอ่ะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรฮะ
อ๋อ โอ้ยเรื่องนี้เหรอคะ คือแบบว่าก็คิดว่ามันครั้งแรกคิดว่ามันจะไม่เป็นประเด็น เขาทั้งใหญ่ คือครั้งแรกอ่ะคือตัว first เองอะค่ะ
ค่ะ
first นะคะก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นเนาะคือด้วยความที่แบบว่าคือ พี่คนนี้ค่ะดาราช่อง
หลากหลายสี
หลากหลายสีเนี่ยก็คือทัก direct IG มาแบบเป็นปกติเนาะคือแบบเราไม่ได้คิดอะไรมากก็คือแบบเป็น feel พี่น้องคุยกันเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่โฟกัสเรื่องความรัก
ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนละกันค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่คือไม่คิดว่าจะเป็นประเด็นเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็แค่แบบว่าเป็นแชทที่แบบว่าพี่เขาแบบ <laughs> direct มาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือณตอนนี้ก็มีแบบว่ามียังส่งข้อความหาบ้างแต่ว่าคือไม่ได้เป็นเชิงแบบแนวจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ
อ๋อ
ภายในภาคหน้าก็อาจจะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็คือแบบแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนค่ะ
ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมคะ เรื่องอะ
คือขอให้เป็นเรื่องของอนาคตก่อนใช่คือตอนนี้โฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวค่ะ
โอเคค่ะอยากถามคำถามสุดท้ายค่ะน้องเฟิร์สใช้ยาสีฟันอะไรคะ
คอเกต